เฮ้ยเฮ้ยไอ้กรันทุกะ เอ็งไม่นึกถึงชาติตระกูลของเอ็งบังอาจบ้วนนมรดศีรษะลูกสาวเศรษฐีนายของเอ็งเชียวหรือ นกแขกเต้านักสืบ ครั้งหนึ่งนานมาแล้วเศรษฐีชาวเมืองพาราณสีมีทาสอยู่คนหนึ่ง นามว่านายกรันทุกะเป็นทาสเกิดในเรือนของเศรษฐี และเศรษฐีได้ให้การเลี้ยงดูมาตั้งแต่อ่อนแต่ออก จนกระทั่งเติบโตใหญ่ก็ทำหน้าที่รับใช้ลูกสาวของท่านเนื่องจากลูกสาวของท่านเศรษฐี เพิ่งจะย่างเข้าสู่วัยสาว ในทรวงกำลังร้อนรุ่มโดยภัยพิศวาสประกอบกับเจ้าทาสกรันทุกะหนุ่มก็มีใจทะเยอทะยาน อยากจะเด็ดดอกฟ้ามาเป็นของตนอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อนายการันทุกะ มาทำหน้าที่รับใช้ลูกสาวท่านเศรษฐีได้ไม่นานนัก เรื่องอัปยศอดสูก็เกิดอย่างช่วยไม่ได้นั่นคือ นายการันทุกะพาลูกสาวเศรษฐีหนีไปอยู่นอกบ้านพร้อมด้วยข้าทาสอีกหลายคน ท่านเศรษฐีรู้สึกเดือดดาลนายการันทุกะ และเป็นห่วงลูกสาวเป็นกำลังรีบส่งคนออกติดตามโดยแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางเป็นการด่วนแต่คนพวกนั้นก็ต้องคว้าน้ำเหลวกลับมาทุกคนท่านเศรษฐียิ่งกุ้มอกกลุ้มใจ ไม่รู้จะทำยังไงดี ต่อมาวันหนึ่ง ท่านก็นั่งคิดนอนคิดหาวิธีที่จะติดตามลูกสาวให้พบอยู่หลายวัน ท่านเศรษฐีก็นึกขึ้นได้ว่าเมื่อใช้คนไม่ได้ผล ก็ใช้นกแขกเต้าบ้างดีกว่า ดังนั้นท่านจึงส่งนกแขกเต้าตัวหนึ่งซึ่งเคยอยู่กับนายกรันทุกะ ไปสืบหาเรื่องราวทันที นกแขกเต้าได้ออกบินสืบหานายกรันทุกะ ทาสทรยศไปเรื่อยๆ จนไปถึงเมืองที่เขามาหลบซ่อนตัวอยู่ ก็แลในขณะนั้น เขากำลังอาบน้ำ จึงออกคำสั่งให้บ่าวไพร่นำเครื่องขัดสีร่างกายและเครื่องกิน เครื่องใช้คบครันไปยังแม่น้ำ ส่วนตัวเขาลงเรือไปพร้อมกับภรรยา ครั้นมาถึงที่จะลงอาบน้ำ เขาก็เรียกนมผสมยากันหนาวมาดื่ม และจะประสงค์ด้วยการหยอกล้อเล่นหรือประการใด ก็จะสุดคาดเดาได้ นายกรันทุกะยกถ้วยนม ขึ้นใส่ปากแล้วถมรดศีรษะของภรรยาทันทีส่วนนกแขกเต้านักสืบ พอแลเห็นนายกรันทุกะก็จำได้จึงร้องจากต้นมะเดื่อลงไปว่า เฮ้ยเฮ้ยไอ้กรันทุกะเอ็งไม่นึกถึงชาติตระกูลของเอ็งบังอาจบ้วนนมรดศีรษะลูกสาวเศรษฐี นายของเอ็งเชียวหรือ เมื่อเขาได้ยินเสียงดังนั้นก็แหงนหน้าขึ้นดู พอรู้ว่าเป็นนกแขกเต้าที่เคยอยู่ร่วมกันมา กลัวมันจะเปิดเผยเรื่องของเขาให้บริวารทราบ จึงพูดเอาใจว่า เจ้าเองหรือมาเมื่อไร เชิญลงมากินนมสดกับเราสิ นกแขกเต้ารู้ทันว่าเขาจะลวงลงมาบีบคอจึงร้องตอบไปว่า ข้าไม่เกี่ยวกับเอง แล้วบินกลับไปเมืองพาราณสีรายงานเรื่องนั้นให้กับเศรษฐีทราบโดยตลอดฝ่ายเศรษฐีค้านได้ทราบความร้ายกาจของนายกรันทุกะดังนั้นจึงเดือดดาลเป็นทวีคูณท่านคำรามขึ้นมาว่า ไอ้ขี้ข้าทรยศมันกำแหงนัก กูจะไปเอาตัวมันมาลงโทษให้จงได้ว่าแล้วก็เกณฑ์บ่าวไพร่ออกไปลากเอาตัวนายกรันทุกะมาลงโทษอย่างหนักเสร็จแล้วส่งไปขนขี้ช้างขี้ม้าและตัดขาดกับลูกสาวของท่าน มิให้พบ มิให้เจอกันอีกเลยตลอดชีวิต คติจาก เรื่องนี้ ขี้ข้าได้ดีย่อมยกตนข่มผู้อื่นแม้ผู้นั้นจะเคยเป็นนายของเขามาก่อนก็ตาม